การประกวดรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Awards ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านวิชาการยอดเยี่ยม นายนภัสดล ลิมปิเจริญ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านสุขขังราษฎร์สามัคคี วิสัยทัศน์และแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยเฉพาะงานด้านวิชาการ ได้ใช้หลักการบริหารและรูปแบบในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ภายใต้โครงร่างองค์กรและบริบทของโรงเรียน ประยุกต์มาจากทฤษฎีการบริหารเชิงระบบ การบริหารงานด้วยระบบวงจรเดมิง ในรูปแบบ พี เค คิว เอ Model ผนวกกับปัจจัยบริหาร สี่ เอ็ม หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยมีองค์ประกอบดังนี้ ด้านปัจจัยนำเข้า ประกอบด้วย กำหนดวิสัยทัศน์ ทรัพยากรในการบริหารงาน ได้แก่ บุคลากร งบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ และการจัดการ ด้านกระบวนการ ประกอบด้วยการดำเนินงานโดยใช้หลักบริหารเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ในรูปแบบ พี เค คิว เอ Model มีหลักการดังนี้ P Participation คือการมีส่วนร่วม K The King's Philosophy คือหลักการของศาสตร์พระราชา คิว เอ Quality Excellence คือการประกันคุณภาพการศึกษา โดยใช้การบริหารวงจรคุณภาพของเดมิง คือ P Plan คือการวางแผนนำหลักการมีส่วนร่วมเข้ามาวางแผนบริหารจัดการศึกษา D Do คือการปฏิบัติให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา C Check คือการตรวจสอบ โดยให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้เข้ามาพัฒนา ตรวจสอบ และประเมินผลที่เกิดขึ้น A X คือการปรับปรุงและชื่นชม หากการดำเนินงานมีจุดที่ต้องปรับปรุงหรือดำเนินการปรับปรุงให้ดีขึ้น หรือหากพบว่าดีอยู่แล้วก็ให้กำลังใจและชื่นชม ด้านผลผลิตประกอบด้วยผลที่ได้จากการดำเนินงานได้แก่ ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา มีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดการศึกษาตามหลักสูตรสถานศึกษา บุคลากรมีความรู้มีทักษะในการปฏิบัติหน้าที่ มีสื่อนวัตกรรมเพื่อการจัดการเรียนรู้ มีการประกันคุณภาพการศึกษา และมีความสัมพันธ์อันดีกับชุมชน ข้อมูลย้อนกลับ นับว่ามีความสำคัญมาก ส่งผลต่อความสำเร็จในการดำเนินงานตามกระบวนการเชิงระบบ ทำให้การกำกับติดตามดำเนินงานสำเร็จไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงส่งผลต่อคุณภาพการศึกษาด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน หนึ่ง ความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนในรอบปีที่แล้ว ผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละ หนึ่งร้อย สอง ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดเป็น ทำเป็น มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ไขปัญหาของนักเรียน ผ่านเกณฑ์การประเมินคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย สาม ผลสัมฤทธิ์การทดสอบโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วิชาภาษาไทย วิทยาศาสตร์ มีค่าเฉลี่ยมากกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ สี่ ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ ร้อยละ หนึ่งร้อย ห้า เด็กหญิงนิรัชพรจอสูงเนิน ได้รับรางวัลเยาวชนแบบอย่างการปฏิบัติตามพระราโชบายด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประเภทระดับประถมศึกษาเยาวชนแบบอย่างระดับดีมาก และเด็กชายคุณากรพรชัยทวีทรัพย์ ได้รับรางวัลเยาวชนแบบอย่างการปฏิบัติตามพระราโชบายด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประเภทระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเยาวชนแบบอย่างระดับดีเยี่ยม ภายใต้โครงการส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพยุคลบาทด้านการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ผลงานครู ผลงานโรงเรียน ผลงานผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้านที่สอง การบริหารงานวิชาการ หนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษาและชุมชน จัดทำหลักสูตรที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนท้องถิ่นและบริบทของสถานศึกษา ตลอดจนนิเทศกำกับติดตามการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง ประเมินผลหลักสูตรสถานศึกษา และนำผลไปปรับปรุงแก้ไขหลักสูตรสถานศึกษา สอง การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา จัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรครบทุกกลุ่มสาระ มีการใช้แหล่งการเรียนรู้ในท้องถิ่นเพื่อจัดการเรียนการสอนอย่างคุ้มค่า ตลอดจนจัดให้มีการสอนซ่อมเสริมที่บกพร่องทางการเรียนรู้ สาม การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการใช้เครื่องมือการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เหมาะกับสิ่งที่ต้องการวัด กำหนดระเบียบว่าด้วยการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของสถานศึกษาอย่างชัดเจน จัดทำระบบรายงานผลการวัดและประเมินผลต่อนักเรียนและผู้ปกครองที่ถูกต้องและรวดเร็ว และนำผลการประเมินของนักเรียนไปพัฒนานักเรียนและพัฒนาการจัดการเรียนการสอน สี่ การจัดหาและพัฒนาสื่อเพื่อการเรียนรู้ มีการส่งเสริมสนับสนุนการวางแผนการจัดหาและผลิตสื่อการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ใช้สื่อการเรียนรู้เพื่อการจัดการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อการจัดการเรียนรู้ ตลอดจนขยายผลการใช้สื่อการเรียนรู้ที่มีคุณภาพเผยแพร่ให้กับผู้ที่มีความสนใจ ห้า การพัฒนากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรอย่างครบถ้วน จัดกิจกรรมแนะแนวเพื่อพัฒนาช่วยเหลือ และแก้ปัญหาผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง และจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมวินัยของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง หก การนิเทศภายในสถานศึกษา มีการวางแผนการจัดทำโครงการนิเทศที่ชัดเจน จัดทำเครื่องมือการนิเทศภายในที่สอดคล้องและครบถ้วนเป้าหมายของโครงการนิเทศ ดำเนินการตามแผนการนิเทศอย่างเป็นระบบ ตลอดจนสรุปผลการนิเทศ และนำผลไปใช้ปรับปรุงในการนิเทศครั้งต่อไป รายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประเมินผลงานผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านวิชาการยอดเยี่ยม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูง